อ่าใครที่บอกว่าไม่มีที่นะคะ อันนี้ดูนะ อันนี้เป็นข้างข้างรั้วนะคะ ข้างรั้วที่บ้านนะคะ อันนี้ก็ปลูกใส่กระถาง อันนี้ปลูกใส่กล่องโฟม ดูนี่กล่องโฟมนะ ดูงามไหม งามไหมคะ นี่นะคะ คือจริงๆแล้วอะทุกอย่างอะบางทีมันเป็นข้ออ้างเนาะ เนี่ย ก็คือเป็นกระถางนะคะ ที่ปลูกข้างบ้านนั่นเอง ลงทุนกระถางนิดนึง ลงทุนครั้งเดียวนะคะ อันนี้เป็นต้นฝรั่งหวังว่าจะได้กินนะคะ อันนี้ก็คือทุกอย่างมันลองผิดลองถูกได้เนาะ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องอายนะคะ ว่าปลูกมาแล้วจะตายแล้ว <laughs> คือมันไม่มีอะไรจะเสียไง ก็นอกจากว่าเออเสียเวลาที่ปลูกแล้ว คือทุกอย่างมันเป็นการเรียนรู้อะทุกคน อันนี้นะคะ ต้น มะนาวนะคะ ก็เริ่มออกดอกดกด้วยนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นผักสลัดเนาะ สลัดขึ้นช่ายนะคะ แล้วก็ปลูก ดาวเรืองเอาไว้นะคะ เพราะว่าเขาบอกว่าดอกดาวเรืองช่วยไล่แมลงได้นะคะ อันนี้ก็ อันนี้เดี๋ยวจะรดน้ำ เพิ่งจะให้คอมพอสสดไปนะคะ อันนี้ปลูก เอ่อ ถั่วนะคะ เป็นถั่วสโนพีนะคะ หรือว่าถั่วบ้านเราเรียกถั่วลันเตาเนาะ แล้วก็เป็นถั่ว อ่า ถั่วเขียวอะ มันเป็นสี ไม่ใช่สีเขียว มันเป็นถั่วเหลืองอะนะคะ เดี๋ยวไว้โตเราจะมาให้ดูอีกทีนะคะ ฉะนั้นห้ามมีข้ออ้างนะคะ ดูดีนะ มีที่ข้างๆรั้วก็ทำปลูกผักได้นะคะ